В Российской Федерации частичной мобилизации. Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации. То есть призыву на военную службу будут
ประธานาธิบดีวลาดิ เมียร์ปูตินสั่งระดมกำลังพลสำรองในการแถลงผ่านโทรทัศน์ครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การเรียกระดมกำลังพลสำรองของรัสเซียในครั้งนี้ ถือเป็นการระดมพลครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปกป้องประชาชนและประเทศชาติให้รอดพ้นจากการคุกคามของชาติตะวันตก
Чтобы защитить и укрепить
ผู้นำรัสเซียแสดงความพร้อมในการใช้ทุก
нашу огромную страну, нашу любимую Родину.
วิถีทางเพื่อปกป้องประชาชน และดินแดนของรัสเซียหากดินแดนถูกคุกคาม
Специальной военной операции наши герои, солдаты и офицеры.
นอกจากนี้ยังกล่าวหาว่าชาติตะวัน ตกต้องการทำลายล้างรัสเซีย
Сильная власть
และไม่ได้ต้องการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในยูเครน
В ход пошел и ядерный шантаж. Речь идет не только о поощряемых Западом обстрелах Запорожской атомной электростанции, что грозит атомной катастрофой, но и о высказываниях некоторых высокопоставленных представителей ведущих государств НАТО о возможности и допустимости применения против России оружия массового поражения, ядерного оружия.
ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากผู้นำรัสเซียสั่งระดมกำลังพลสำรอง ประชาชนในอย่างน้อย สามสิบหก เมืองทั่วประเทศ ทั้งในกรุงมอสโก นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก นครเออร์คุส นครเยคาเตรินเบิร์ก และอีกหลายเมืองในไซบีเรีย ออกมาชุมนุมประท้วง หลายคนมองว่าการเสริมกำลังพลสำรอง แสดงให้เห็นว่าปูตินไม่ยอมถอยหลัง และจะเดินหน้าการสู้รบในยูเครนต่อไป จนกว่าจะเหลือชาวรัสเซียคนสุดท้าย ในขณะที่หลายคนกังวลว่าสถานการณ์การสู้รบในยูเครนอาจจะเลวร้ายลงไปอีก หลังจากที่มีประกาศเรียกเสริมกำลังพลสำรอง มีการตั้งข้อสังเกตว่าราคาตั๋วเครื่องบินจากรัสเซียออกนอกประเทศ ปรับราคาสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สาเหตุเพราะมีความกังวลว่าทางการอาจสั่งห้ามคนที่มีอายุอยู่ในเกณฑ์ที่จะส่งไปรบได้ออกนอกประเทศ ทำให้รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียต้องออกมาชี้แจงว่ากำลังพลสำรองที่จะถูกเรียกตัวจะต้องเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ทางทหาร ไม่ใช่นักเรียนนักศึกษาหรือคนที่เป็นแค่ทหารเกณฑ์ ขณะที่องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนได้รับโทรศัพท์เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิ์ของทหารมากถึง หกพัน สาย เฉพาะในช่วงเช้าของวันที่มีการประกาศเสริมกำลังพลสำรอง สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของชาวรัสเซียได้เป็นอย่างดี เนื่องจากตัวเลขความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับกองทัพรัสเซียทำให้หลายคนตั้งคำถามไม่น้อย กระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่ายอดทหารที่เสียชีวิตนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีไม่ถึง ห้าพันสี่ร้อย นาย ในขณะที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยว่าทหารรัสเซียอาจเสียชีวิตสูงถึง แปดหมื่น นาย ปัญหาการขาดแคลนกำลังพลได้กลายเป็นปัญหาหลักของกองทัพรัสเซียมานานหลายเดือน จนต้องใช้ทั้งไม้อ่อนและไม้แข็ง ไม่ว่าจะพยายามโฆษณาด้วยการชูประเด็นเรื่องความรักชาติ ใช้เงินหรือสิทธิพิเศษมาจูงใจ รวมถึงการเกณฑ์นักโทษมาเข้าร่วมรบ นอกจากนี้รัฐสภาของรัสเซียยังได้อนุมัติร่างกฎหมายเพิ่มโทษทหารในกองทัพที่หนีทัพ ก่อความเสียหายต่อทรัพย์สินทางทหาร และไม่เชื่อฟังคำสั่ง ในระหว่างการระดมกำลังทหาร หรือในสถานการณ์การต่อสู้ ถ้าทหารคนใดจงใจยอมจำนนจะถือเป็นอาชญากรรม มีโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปี การประกาศเรียกระดมกำลังพลสำรองในครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของรัสเซีย เพื่อทำสงครามที่ลากยาว และอาจเปิดทางให้รัสเซียยกระดับการสู้รบ หลังการจัดทำประชามติในสี่แคว้นทางภาคตะวันออกและภาคใต้ของยูเครน ได้แก่โดเนส ลูฮันส์ เคอร์ซอน และซาปอริเซีย ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ เนื่องจากในมุมมองของรัสเซียก็มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะปกป้องประชาชนและดินแดนที่อยู่ภายใต้อาณัติของตัวเอง ถ้าผลการลงคะแนนชี้ว่าพื้นที่ทั้งหมดต้องการผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย ดินแดนภายใต้การยึดครองของรัสเซียมีไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นร้อยละสิบห้าของดินแดนยูเครนทั้งหมด ถ้ารัสเซียผนวกดินแดนทั้งหมดสำเร็จตามเป้าหมาย จะสามารถสร้างเส้นทางเชื่อมต่อจากแผ่นดินใหญ่ไปยังคาบสมุทรไครเมีย รัสเซียอาจใช้ผลการลงประชามติในครั้งนี้เป็นไพ่ในการต่อรองให้ชาติตะวันตกยุติการสนับสนุนอาวุธประสิทธิภาพสูงให้ยูเครน ขณะที่ยูเครนและชาติตะวันตกประเมินว่าท่าทีของผู้นำรัสเซียไม่เหนือความคาดหมาย และชี้ให้เห็นว่าสงครามไม่เป็นไปตามแผน โดยเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำยูเครนระบุว่าการระดมกำลังพลสำรองและการจัดประชามติแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของรัสเซีย การระดมกำลังพลสำรองเป็นส่วนหนึ่งของการแก้เกม หลังจากรัสเซียสูญเสียพื้นที่ยึดครองหลายพันตารางกิโลเมตรให้ยูเครน ส่งผลให้ผู้นำรัสเซียต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากกลุ่มชาตินิยมภายในประเทศ ในขณะที่สงครามกำลังก้าวเข้าสู่เดือนที่แปด